สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสองเนาะ เดือนสิบเอ็ดทุกคน เป็นมื้อดีแล้วมื้อนี้น่ะมื้อดีแต่มาคนเดียวคือเก่าคือเดิมทุกคนนั่นแหละมื้อนี้จะมาให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าอยู่นี่เฮายืนอยู่โซนน้องบอนทุกคนเบิ่งข้างหลังเนาะเพิ่นกำลังจอดเหล็กทุกคนประตูโค้งนั่นแหละกำลังจอดเหล็กอยู่เด้อทุกคน มื้อนี้ก็จะมาให้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าโซนอย่างนี้คนจะหลายจะน้อยแต่ว่ายังบ่เปิดเป็นทางการเดี๋ยวมื้ออื่นน่าจะเปิดเป็นทางการทุกคนนั่นแหละ บ่ต้องมาไล่อย่าห่างเนาะไปเบิ่งนำกันว่าคนจะหลายบ่แต่มื้ออื่นนี่คนหลายแน่นอน แต่มื้อนี้ก็เฮาย่างรู้สึกว่าคึกคืนครับตาหน้าแน่นอีหลีเนาะไปทุกคนไปเบิ่ง
เมื่อกี้เราเปิดคลิปอยู่ประตูโค้งฝั่งนั้นเนาะมื้อนี้เราจะย่างเข้ามาโซนในโซนในก็ยังบ่มีเครื่องหลายนะพี่น้องมีแต่อาหารการกินเพิ่นขายเนาะพี่น้องเด้อแต่มื้ออื่นนี้เพิ่นเพิ่นน่าจะได้ออกหมดหั้นน่ะนั่นแหละ มื้ออื่นนี่ก็ได้ออกหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะไม่แบบเปิดเป็นทางการหั้นน่ะเพิ่นจะบ่เอาเครื่องขายอยู่แถวนี้เนาะแต่ว่าเครื่องขายส่วนหลายก็ขายอยู่แถวนอกๆพี่น้องแต่มื้อนี้นี่ขายเครื่องขายของเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ นี่ ขายเครื่องครบสุดพี่น้องเอ้ย นี่ ข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยเต็มเด้อเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องรถก็มาได้เนาะรถแต่ว่าคนยังบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อน่าจะแม่นมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นนี่ คนน่าจะหลายเด้อมื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นนี่ก็เป็นทางการแล้วเด้อมื้ออื่นนี่ พาหมู่พาคู่มาเลาะมาลิ้นมากินมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะหั้นแหละนั่นแหละเออ ย่างลิ้นไป นี่ พาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะย่างเบิ่งบรรยากาศก็สิมืดๆหน่อยหนึ่งแหน่หั้นนะก็มันน่ะหั้นแหละเพราะว่าโซนนี้เพิ่นยังบ่ทันเปิดไฟครับมื้ออื่นนี่ก็น่าจะเปิดไฟเต็มเต็มที่เต็มระบบนะพู้นพี่น้องเอ้ยเต็มเนาะ นั่นแหละ เต็มจะหนักก็เต็มหมดเลยเนาะ เพราะว่าอันนั้นจะมีบูธแต่ละบูธเนาะพี่น้องเห็นบ่เห็นบูธบ่พี่น้อง นั่นแหละบูธแต่ละบูธขายเครื่องขายของเนาะ ย่าง เต็มที่เลยจะหนักจะเต็มหมดเลยมื้ออื่นนี่ ข้าวหลามปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยอาหารการกินเต็มเลยพี่น้องเด้อมีแต่อาอาหารการกินทั้งนั้นพี่น้อง ส่วนหลาย นี่ ย่างไปเลาะไปลิ้มกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ก็มาคนเดียวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมาคนเดียวอยากซี่เหงาๆหน่อยหนึ่งหั้นน่ะเออหั้นแหละ โอเคเด้อพี่น้องอีโซนนี่ก็ขายเครื่องขายของเนาะพี่น้องเนาะคือว่าเพิ่นเริ่มวางเพิ่นเริ่มวางขายสินค้าแล้วพี่น้อง นี่เริ่มมาขายสินค้าแล้วพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เป็นแบบ คือว่าเพิ่นเปิดเป็นทางการพี่น้องแม่นบ่เริ่มซื้อเครื่องซื้อของวางขายเครื่องขายของแถวโซนนี้คือว่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อเป็นแบบว่าเป็นธรรมชาติแล้วเนาะแบบว่าใหม่เลยนะเออใส่แบบใหม่เลยเนาะเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยได้ใส่เหล็กใส่โลพี่น้อง คนก็รู้สึกว่าหลายเติบหั้นแหละ เริ่ม เริ่มเข้ามาหลายเติบพี่น้องคน นั่นแหละ นี่ นี่ ๆ ๆ เริ่มขายเครื่องขายของแล้วพี่น้องเด้อ วางขายสินค้าต่างๆ พู้นพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเนาะ บางเทื่อเราจะย่างพาพี่น้องย่างเข้าไปในโซนธาตุหลวงบ่พี่น้อง ย่างไปเบิ่งโซนธาตุหลวงนำกันเนาะว่าคนหลายอยู่เดะ คน คนหลายเนาะ หน้าเข้าโซนน่ะคือว่าหลายเติบหั้นนะ โอ้ นี่งามแท้เนาะ เรือนลาวเนาะ นี่พี่น้องอันนั้นโซนนั้นกันบ่ งามบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ ส่วนหลายก็แบบว่าเพิ่นจะเอาไม้หั้นมาเป็นร้าน คือแบบมาแปรรูปก็แม่นเนาะ แปรรูปเป็นศิลปะพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง หลายบ่ ขายเครื่องขายของหลายบ่พี่น้อง หั้นแหละ บางร้านก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะ บาง บางร้านก็คือว่ายังเฮ็ดอยู่เดะ บางร้าน แต่ว่าบางร้านก็คือว่าแล้วแล้วหั้นนะ บางร้านก็คือว่าแล้วแล้วก็วางขายแล้วเรียบร้อยหั้นเด้ หั้นแหละ นี่ ขายซิ้นพี่น้อง <chuckles> ซิ้นก็มีพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ นี่พี่น้อง ไผแด่เคยเห็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ขายกระตอกกระต่าเนาะ ครบชุดเลยเห็นบ่นี่ อันนี้เป็นแบบกระติบข้าวก็มีพี่น้องเอ้ย เป็นกระติบข้าวเป็นหยังแหละ เป็นโต๊ะเป็นตั่งพี่น้องเนาะ ครบชุดเนาะ นี่อันนี้ก็เป็น <chuckles> signature หนึ่ง ถือว่าเป็นสินค้าลาวแล้วก็ว่าแม่นเนาะนี่ เห็นบ่พี่น้อง นั่นแหละ อืม เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ โอ้ คักหลายพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นบ่อนโซนถ่ายรูปเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเนาะ บางคนก็มาเลาะถ่ายฮอกถ่ายรูปหยังนี้ต่างๆ ย่างมานอกเบิ่งพี่น้อง นี่ หอพญานาค งามบ่พี่น้อง งามบ่ บางคนก็มาถ่ายรูปถ่ายรอยพี่น้อง มานำครอบนำครัวนำสู่นำแฟนก็ว่าแม่นเนาะ นี่ด้านนี้เห็นบ่ บ่เคยเห็นเนาะ อันนี้คือปีนี้คือว่าจัดใหญ่จัดเต็มจัดอลังการอีหลีเนาะปีนี้ เบิ่งพี่น้อง นี่ ยอมรับว่าเพิ่นจัดใหญ่อีหลีปีนี้นี่ก็ครึกครื้นกว่าแต่ละปี เพราะว่าสองสามปีหลังหั้นจะเป็นโควิดหั้นน่ะ โควิดก็คนก็คือว่าบ่หลายปานใดเนาะ แต่ปีนี้ก็คือว่าจัดหลายหรือว่าจัดใหญ่หั้นแหละพี่น้อง เราจะย่างไปเบิ่งธาตุหลวงเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อ โซนธาตุหลวง โซนด้านในหั้นเนาะ นี่ก็โซนบูธกาแฟ กาแฟลาวพี่น้องเอ้ย นะ คนหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ อันฝั่งนี้ก็คนหลายเติบเด้อ อีกฝั่งนี้ก็คนหลายเนาะ นี่ คนเริ่มหลายแล้วพี่น้อง คนเริ่มหลายแล้วนะพี่น้อง เด้อพี่น้องนี่เพิ่นแบบว่าจัดฟอกจัดไฟต่างๆเนาะ นี่ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งอย่างแบบอันนั้นยังบ่เป็นทางการอันนี้เด้อมื้ออื่นนี่เป็นทางการเนาะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นนี่น่าจะเปิดเป็นทางการแล้วก็สิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าคนน่ะ จะหลายจะน้อยพี่น้องเบิ่งนี่ พู้น นี่พู้น ทางเขาก็ห้องน้ำนะพี่น้อง เปิดประตูเนาะ นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องโอ้บรรยากาศก็คือแบบอยาก สีนั้นหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยคือแบบ เข้ามาได้ก็คือว่าหลายอยู่แต่ว่าบ่ขนาดว่าแต่มื้อเปิดนี่ยอมรับว่าคนก็น่าจะเต็มที่นะคือว่าหลายเติบเนาะคันมื้อเปิดงานพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ ที่จะย่างไปธาตุหลวงถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องถ่ายเห็นหน่อยหนึ่งแต่วันนี้จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแบบ เต็มระบบเนาะว่าอีก อีกโซนหนึ่งอีกซอยหนึ่งจะมีคนหลายอยู่คือกันเนาะอีกซอยนี้เนาะนี่ หรือว่ามันจะมีเป็นทางเข้าเนาะพี่น้องเออ นั่นแหละนี่ก็ขายเครื่องขายของกันเด้อพี่น้องนี่ก็ บ่ขายเครื่องกันอันนี้พี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ก็บ่อนขายเครื่องขายของพี่น้องนี่เด้อันนี้ก็อีกอย่างก็เป็นปากทางเนาะปากทางบ่อนบ่อนเข้ามาแต่ปากทางมันจะมันแบบว่าจะมีประตูโค้งพี่น้อง ประตูโค้งทางนั้นเนาะเบิ่งนี่แหละเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ อีพู้น หลายเนาะคนหลายแรงเนาะ อีกฝั่งเลยเนาะ คักบ่พี่น้องคักบ่
ขอบใจหลายๆเด้อ
ใน นี่ก็เป็นทางเขาเด้อทางเขาก็คนก็หลายนิดหนึ่งเนาะ นั่นแหละ นี่พี่น้องคนหลายบ่พี่น้อง หลายบ่พี่น้องคนหลายบ่พี่น้อง นี่ นี่แหละ อ่าโซนด้านนอกก็มีเสียบบิงโกเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่โซนด้านนอกก็มีเสียบบิงโกกันนะพี่น้องเอ้ยหั้นแหละ เออมีอันนี้ก็ขายเครื่องขายของอันหนึ่งเนาะมีเสียงเพลงเสียงแรงหน่อยหนึ่งหั้นน่ะเออนั่นแหละ
ซื้อแขนซอยแขนน้อยแขนนกแขนไม้แต่
นี่ก็ขายเครื่องพี่น้องเด้อขายเครื่องขายของพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่บุญปักให้ละเอียด
เริ่มแล้วเด้อแต่ยังบ่เป็นทางการเนาะ มื้ออื่นกันนะน่าจะขายเต็มที่มื้ออื่นเนาะพี่น้องนั่นแหละ นี่เซปิงโกพี่น้องอ่าเชื่อบ่ เซปิงโกบ่นะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ย่างเข้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะมันจะเป็นสิงสาสวรรค์พี่น้อง
อาตี้มาขายให้ไอ้ว่าเลย
เบิ่งเนาะเบิ่งบรรยากาศ
ยาวทางไอ้แหล่ไอ้โตผม
สิงสาสวรรค์นำกันเนาะ นี่พี่พี่น้อง โซนอันนี้คือว่างามบ่พี่น้องงามบ่
โอ้ไอ้โตขึ้นไปขายอยู่เทิงบนเนาะ อ่ะนั่งใส่ก็นั่งเนาะนั่งอยู่ของภูเพิ่นก็ได้เนาะนั่งพูน
บอนเซปิงโกพี่น้องบ่อนนั้นก็อาอาหารการกินพี่น้องเนาะเออนี่แหละ
ทางเทิงพุ่น
อาหารการกินต่างๆนี่
นั่งอยู่เด้อนั่งอยู่เทิงก็ได้เนาะเดี๋ยวแถวขึ้นออกขึ้นในเนาะห้องเอารถเดี๋ยวให้กรรมการย่างขึ้นไปขายให้เนาะ
อันนี้บ่อนเป็นโซนของผู้น้อยหรือว่าเด็กน้อยนั่นเองนะพี่น้อง นี่ๆย่างไปเบิ่งสิงสาสวรรค์นำกันบ่
แล้วก็ภาคส่วนทานอาหารก็ยกมือขึ้นเนาะอ่ะ
นั่นแหละย่างไปเบิ่งเนาะสิงสาสวรรค์เนาะ
เดี๋ยวที่ให้กรรมการเขาย่างเอาไปีให้
อ นี
ตะโกนเราห้องดังเด้อแม่น้อยมันบ่ได้ยินเด้ออยู่ไกลหลายก็ได้
่
เอาปี้แน่เนาะทางนั้นก็ยังบ่ได้ล่ะ ผู้ใดยังบ่ได้ปี้เสนอเนาะ แล้วก็ตั้งใหญ่ข้างหน้านี่แหละน้องย้ายข้างหน้าแล้วก็ให้มาโค้ง
เสียวบ่พี่น้องเสียวบ่นั่นแหละ
ย้าย
เสียวบ่
ว่าที่ซื้อป๊อกคอบ่ทันแม่นบ่พอดีโทรหาอ้ายเลย เวลาจะมาไปซื้อขนมโทรหาอ้ายเช้านี้ตอนเช้าแล้วตอนเช้าโทรหาโอ้ยก็เอาแล้วค่อนข้างหลาย
พี่น้องก็สมมาพาควรเนาะก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเบิ่งบรรยากาศที่ว่าก็คำรัดตาต้อนหน่อยหนึงเนาะ เพราะมื้ออื่นนี่เราจะให้ให้พี่น้องเบิ่งเต็มที่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันคือว่าแล้วมันก็ไฟก็บ่อยากแกงบ่ได้แด่หั้นน่ะคนก็หลายอยู่แต่ว่าบ่หลายเท่ามื้อเปิดเนาะมื้อเปิดนี่คนอาจจะหลายแล้วก็ย่างก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเส้นทางน้องบอดที่เราไปเมื่อกี้นี้เนาะ ก็บ่ต้องว่าระยะห่างเนาะพี่น้องเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามพี่น้องเด้อฝากติดตาม ค่อยหลายๆพี่น้องเด้อแต่ว่าช่อง Kid ปากลายหลายๆพี่น้องเด้อเราจะมีคลิปหยังลงแน่อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแน่พี่น้องเด้อบรรยากาศหลังก็เป็นตาย้านเนาะรูปแล้วเนาะแต่พี่น้องเด้อก็ส่งมาประกวดพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามพี่น้องเด้อจะบ่พลาดคลิปใหม่ของเขาเองเด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจหลายพี่น้องไปก่อนพี่น้องไปนอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยพี่น้องไปนอนกัน <laughs> บ๊ายบายพี่น้องไปนอนกันเด้อไปก่อน